ให้ท่านผู้ชมนั่งดูบอร์ดก่อน ลองถ่ายดูนะครับว่าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดอะไร เห็นยี่ห้อโอเค ครับรู้เรื่องคลิปนี้จะมาพูดถึงระบบไฟพื้นฐานของ เมนบอร์ดโน้ตบุ๊กกันนะครับ อันนี้คือแจ็ค ดี ซี in ครับผม แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ฝั่ง เขี้ยวนะครับฝั่งนี้ หลายคนก็อยากจะรู้ว่า จากแจ็คอะแดปเตอร์ไปเนี่ยเขาเข้าไปใช้งาน โดยตรงเลยหรือเปล่าแล้วก็ระบบมันเป็นอย่างไร ครับก็ มาเริ่มเลยผมก็อยากจะทำคลิปให้มันสั้นๆ ต้องบอกเลยว่าคลิปที่บอกเรื่องระบบไฟโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะต้องทำสองสามคลิปเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปหลักก่อน นะครับคือ แยกให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็น เหมือน จุดไฟเข้าแต่ละชุดอย่างไร มันจะมียิบย่อยอ่ะ โอเคนะครับก็มาเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยเราต้องวาดไฟเข้าก่อนใช่ไหม ดี ซี in เดี๋ยวผม วาดก่อน เอาเป็นแจ็คอะแดปเตอร์เป็นรูปนี้เลยกันนะครับรูปไฟเข้า ดี ซี in นะครับอ่ะ เริ่ม ดี ซี in นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กเองเนี่ยเรตติ้งโน้ตบุ๊กก็จะอยู่มี มีเท่าที่เจอแบบมากสุดคือ สิบเก้าจุดห้า มี ยี่สิบ ก็เป็นเป็น Lenovo นะครับ สิบเก้า ประมาณนี้ วี ดี ซี นะครับเป็น ดี ซี in นะครับ ระบบของโน้ตบุ๊กเอง นะอันนี้จะเริ่มจากแจ็คอะแดปเตอร์ก่อนเลย อ่า ผมคงไม่ต้องวาดแจ็คอะแดปเตอร์มั้งแค่นี้ก็พอแล้ว ดี ซี in เข้ามานะครับจะมีชุดหนึ่งที่จะต้อง ปะทะเลยนะครับชุดนี้เราจะเรียก ชุดชาร์จ นะครับ ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to ดี ซี หรือชุดชาร์จ ชุดชาร์จนะครับ โอเคพอเข้าชุดชาร์จเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือเขาก็จะออกไปแล้ว ออกไป ออกไปเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ตรงไปก่อน เราผมยังไม่วาดให้มันสุดนะ โอเค ดี ซี to ดี ซี เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ดี ซี to ดี ซี นะครับฝั่งนี้ ฝั่ง in เนี่ย ฝั่งเข้า ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าเนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ฝั่งออกนะครับชุดนี้ ก็ จะทำการลดจริงๆแล้วอ่ะมันจะมี step ตามนี้ ประเภทที่ว่าเข้ายี่สิบนะครับฝั่งนี้ก็จะออกยี่สิบ ผมต้องเขียนยังไงงงมากสมมติเข้าออกยี่สิบ ยี่สิบ โวลต์อันนี้โวลต์นะ นะครับจริงๆแล้ว ดี ซี to ดี ซี เนี่ยจำเป็น คำมันอะคำจำกัดความเนี่ยมันจะ ลดแรงดัน จริงๆแล้วมันลดนะครับอย่างเช่นเข้ายี่สิบเนี่ย ข้างในเขาอะก็จะเหลือประมาณ สิบเก้าจุดเก้า สิบเก้าจุดแปด ประมาณนั้นแต่ว่า เรา เรียกยี่สิบเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคนที่คิดว่าสายอะแดปเตอร์นะครับเสียบเข้าไป ในพอร์ตอะแดปเตอร์ แล้วเอาไปใช้งานเลย มันไม่ใช่อย่างนั้น เสียบอะแดปเตอร์เข้ามานะครับจะผ่านชุดนี้ก่อน ชุดนี้จะทำหน้าที่ ลดแรงดันแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไปชาร์จแบตด้วย โอเคนั้นผมก็จะต้อง วาดอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ คือเป็นแบตเตอรี่ แบต อาร์ วาย เขียนไม่พอแล้วแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ ผมก็จะลากอีกเส้นหนึ่งลงมาแบบนี้ ขอลากยาวๆหน่อยแล้วกัน ซึ่งไฟเนี่ยมันมีขั้วบวกใช่ไหม มีขั้วบวกนะ มันอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องมีขั้วลบ นะครับนี่ขั้วลบ ผมขอลากยาวๆเลย มือสั่นนะ โอเค อันนี้คือชุดแรกที่ปะทะเลยผมขออธิบายชุดนี้ก่อน ชุดนี้นะครับเรียกว่าชุด charger หรือชุด ดี ซี to ดี ซี ก็ได้อันนี้ผมเรียกเองนะหลายคนอาจจะเรียกหลายๆอย่าง ซึ่งเขาก็จะมี ไอ ซี คุมด้วยเป็นระบบของเขาเลยนะครับ เพราะนั้นมันจะเป็นลักษณะ ชาร์จแบตด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยแบตเข้าไปในวงจรด้วย ผมจะอธิบายอย่างนี้คือว่า ถ้าพี่เอ้ยต้องเรียกพี่ถ้า ถ้าถ้าคนใช้งานถ้าเสียบแบตเตอรี่เอ่อเสียบอะแดปเตอร์เข้ามานะครับ แบตเตอรี่เอ่ออะแดปเตอร์จะถูกเสียบเข้าใช้งานเข้าไปด้านใน ถ้าเราถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับแบตเตอรี่ก็ต้องวน วนออกมาจ่ายกับลายวงจรอย่างนี้ เรียกผิดเรียกถูกแล้วตอนนี้ นะครับ อ่านี้ อันนี้คือแบต นะครับวนจ่ายเข้าไป ตอนเข้ามาก็จะถูกชาร์จเข้ามาด้วยผ่าน step เพราะนั้น flowchart ที่เขียนมันจะเป็นแบบนี้ทำให้เข้าใจง่ายๆนะครับอันนี้คือชุดแรกเลย อธิบายชุดนี้ ต้องสักพักหนึ่งเลย ไฟเข้ามาผ่านชุด charger นะครับ ดี ซี to ดี ซี นะครับก็จะถูกชาร์จแบตนะครับแล้วก็ปล่อยไปใช้ ถูกชาร์จแบตแล้วก็ปล่อยไปใช้ นี่ปล่อยไปใช้ด้วยถ้าไม่มีไฟเข้ามาอย่างเช่นอะแดปเตอร์หลุดหรือ เราถอดปลั๊กหรืออะไรก็ตามหรือเปิดเครื่องแต่มีแบตอย่างเดียวแบตจะถูก reverse กลับเข้าไปในวงจรเพราะฉะนั้นในวงจรนี้ นะครับตำแหน่ง ผมจะเขียนอย่างนี้นะครับ บวก บวกหนึ่งเขียน วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ วี หนึ่ง วี สอง วี หนึ่ง วี หนึ่ง เนี่ยจะเท่ากับอะแดปเตอร์อย่างเดียว นะครับ วี หนึ่ง นี่คือ สายชาร์จอย่างเดียวเลย ชาร์จ วี หนึ่ง เนี่ยเท่ากับสายชาร์จนะครับ อย่างเดียวจุดนี้ไฟเข้ามา ส่วน วี สอง เนี่ยมันจะมีไฟสองสถานะแล้ว จะมี จาก วี สอง เนี่ยจะมีจากสายชาร์จ นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ จะมีอยู่ สองไฟแล้วนะครับ สายชาร์จและแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นแรงดันในจุดตรงนี้นะครับเราวัดแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สองแรงดัน ก็สายชาร์จเรามีเท่าไหร่ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดอะไรก็ตาม นะครับแบตเตอรี่ก็หลายๆคนอาจจะเห็นเริ่มตั้งแต่แปด สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับแปดทับสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับเพราะนั้น วี สอง เนี่ยจะมีสองแรงดันแล้ว นะครับ แต่ วี สอง เนี่ยมันจะดีกับดีกว่า วี หนึ่ง อย่างไรก็เพราะว่า วี สอง เนี่ยอย่างไรก็ตามก็ต้องมีไฟทิ้งในระบบตลอด ไม่มีสายชาร์จเข้ามา วี สอง ก็รับจากแบตเตอรี่เข้าไป ถ้ามีสายชาร์จเข้ามา วี สอง ก็จะกลายเป็นไฟของสายชาร์จนะครับ อันนี้ต้องให้เข้าใจนิดนึง จุดตรงนี้จะกลายเป็น วี สอง นะครับ ผมให้เป็น วี สอง จุดนี้เป็น วี สอง อ่ะ เสร็จแล้วในระบบของไฟหลักของโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะต้องใช้ไฟอะไรบ้าง เราก็เริ่มกันเลยนะครับ นี้ผมก็จะลากนะในกลุ่มไฟคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมจะมาแจงในนี้อีกที ในนี้ผมจะตั้งปุ่มว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม แต่ว่าในนี้มันมีชุดเฟดด้วย แต่ผมจะมอง พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็นหลักนะครับ อ่ะ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวที่หนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวที่หนึ่ง อันนี้ให้สาม สามทับห้าโวลต์นะครับ สามโวลต์ห้าโวลต์นะครับ เสร็จแล้ว พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวที่สอง อันเนี้ยจะอยู่ที่ความสามารถของเมนบอร์ดแล้วนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวที่สอง มันก็จะต่อกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตัวที่สองก็จะเป็น อ่า พี ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งโวลต์ หนึ่งทับหนึ่งจุดแปดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปเลย ไล่ไปเรื่อยครับ หลายคนบอกอ้าวแล้วมันจะจบอยู่ที่ตรงไหน อันเนี้ยมันจะอยู่ที่ความสามารถของเมนบอร์ดผมต้องเยอะขนาดไหนอ่ามีมีนี่มีเสร็จเสร็จแล้วก็จะมีแรม พี ดับเบิลยู เอ็ม แรมนะครับแรมเท่าไหร่ก็ช่างมันนะ เพราะว่ามันมีเท่าไหร่มีเยอะมากเลย มีตั้งแรม ดี ดี อาร์ หนึ่ง ดี ดี อาร์ สอง ความณตอนนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดสอง จริงๆแล้วมันจะมี หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเราเรียกเป็นของแรม อันนี้เลี้ยง เอช เอ็ม นี่เสร็จแล้วก็ลากไปเลยครับ ยาว ผมว่าให้นี่ทุกคนน่าจะเข้าใจง่ายสุดแล้วนะ อันนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้เป็น ซี พี ยู นี่ เยอะครับ มีอะไรอีกอะมีแรม ซี พี ยู จริงๆแล้วก็จะหมดแล้วนะเนี่ย หลักๆก็จะมีแรม ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ไฟหลักสามโวลต์ห้าโวลต์ มีอะไรอีกอะ หมดละที่เหลือ ที่เหลือมันก็จะเป็น การ์ดจอจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็อยู่ที่เมนบอร์ดแล้วว่าเมนบอร์ดจะมีไหม บางบอร์ดเขาก็ไม่มีการ์ดจอ ซึ่งอันนี้ผม ผมเขียนเพิ่มให้ บี เอ็ม แล้วก็ จี พี ยู ใช่ไหมมีแรม มีเลี้ยง เอช เอ็ม ใช่ไหมเลี้ยง เอช เอ็ม เอช เอ็ม เนี่ยจะเลี้ยงทั้ง เอช เอ็ม และ Chipset มันอยู่ที่การเอามาใช้งานนะ แล้วก็จะมีของ แรมนะครับ แล้วมีของ ซี พี ยู และมีของ จี พี ยู ไอตัวเนี้ย ไอตัว จี พี ยู เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีเฉพาะบอร์ดพวกเป็นบอร์ด gaming แล้วก็เป็นบอร์ดที่มี ต้องบอกว่ามีบอร์ดที่มีการ์ดจอแยก อย่างเช่นบอร์ดตัวนี้เห็นไหมครับว่า ไม่มีมาเป็นการ์ดจอ แยก ซึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรอะไรมาด้วย ตามรูปเลยนะครับ ตามที่อยู่ในคลิป เนี่ยตัว ไอ ซี เขาอยู่ฝั่งนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะ มานั่งไล่ในส่วนของ MOSFET แล้วก็ชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้คือผมจะให้ทุกคนรู้ว่าระบบไฟมันเป็นแบบนี้ โอเคก็คร่าวๆนะครับ มีจุดตามนี้ คราวนี้ วี สอง เนี่ย มันจะขนานกันไปหมดเลย นะครับ วี สอง เนี่ยขนานไปหมดเลย ข้างล่างนี่เราเป็นกาว ไม่ต้องพูดถึงเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นกาวอยู่แล้ว เป็นขั้วลบ เราพูดถึงแต่ขั้วบวกที่อยู่ด้านบนนะครับ วี สอง นี้ ยาวไปเลยนะครับ เลี้ยงตาม process ต่างๆ ซึ่งเจ้า พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย ในกลุ่มนี้มันจะเป็น ดี ซี to ดี ซี นะครับ ที่มี พี ดับเบิลยู เอ็ม เป็น ตัวควบคุมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ระบบไฟ เข้านะครับของงานโน้ตบุ๊กหรืองานเมนบอร์ดคอม มันจะเป็นดังนี้ ไฟเข้ามานะครับ จะผ่านชุดชาร์จ ซึ่งชุดแบตเตอรี่เนี่ยมันก็มี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะ ผมลืมเขียน มันก็จะเป็นลดแรงดันนะครับ ดี ซี to ดี ซี ทีหนึ่งเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ของชุดแบตเตอรี่ แต่ความสามารถของเขาอะสามารถปล่อยไฟย้อนกลับไปได้ด้วย เป็นสวิตช์นะครับ ดึงอะแดปเตอร์ออกก็ปล่อยแบตเตอรี่กลับไปในในวงจร เสียบอะแดปเตอร์เข้ามาก็สลับจากอะแดปเตอร์เลี้ยงวงจรแล้วก็มาชาร์จแบต อันนี้คือโจทย์หลัก เพราะนั้น วี สอง เนี่ยผมก็บอกว่า วี สอง กับ วี หนึ่ง เนี่ยมันมันต่างกัน ตรงที่ว่า วี สอง เนี่ยมันจะเลี้ยงด้วยแบตเตอรี่ได้ คราวนี้มันจะเลี้ยงยาวเลยเห็นไหมครับ โอเคแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการเบิ้ล พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยมันก็จะเบิ้ลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียงกันไปเป็นแบบขนาดแบบนี้เลย เอาละ มันก็ใกล้จบคลิปนี้แล้ว ทิ้งท้ายไว้ ที่เราว่าช็อตกัน ถ้าตัวไหนช็อตเห็นไหม สมมติว่าสามโวลต์ห้าโวลต์ช็อตใช่ไหมครับมันก็จะพา loop ทั้ง loop เนี่ยช็อตหมดเลย ไฟก็จะไม่เข้า ชุดนี้จะชุดชาร์จเนี่ยจะตัด คือเราเสียบอะแดปเตอร์เข้ามานะครับแต่ว่า ระบบของ ชุดชาร์จเนี่ยจะตัดเพราะว่าข้างในช็อต ถูกต้องไหมถ้านี้ช็อต อันนี้ก็ตัดอันนี้ช็อตก็ตัดนี่ก็ช็อตก็ตัดตัดหมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้จะแถมท้ายตรงที่ว่า ถ้าเป็นบอร์ดเนี้ยแล้วเราจะดูยังไงว่า วี หนึ่ง และ วี สอง วี หนึ่ง และ วี สอง อยู่ไหน จริงๆแล้ว วี หนึ่ง อ่ะทุกคนก็ไม่ต้องถามหรอกเพราะว่า วี หนึ่ง อ่ะมันอยู่ตรงขั้วอะแดปเตอร์เลย นี่แหละคือ วี หนึ่ง นะครับส่วน วี สอง เนี่ยให้ดูที่สกรีนของตัว capacitor อันนี้ใช้ capacitor ตัวหกสิบแปด หกแปดแล้วก็โค้ดเขา นี่ครับหลังดำนะครับตัวถังดำตัวถังแดงเนี่ยมันจะเป็นไฟต่ำ ไฟมันจะ สองจุดห้า หรือ หกจุดสาม นะครับตัวนี้ไม่ใช่อันนี้คือหลังจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม ผม รอบหน้าผมจะสอนให้อีกทีหนึ่งอันนี้ผมจะให้ดู วี สอง ก่อน อันนี้เห็นไหมครับ มาคราวนี้ C สีดำทั้งหมดเลย ถ้าเป็นไปตามรูปนะ คือเราต้องวัดแล้วเจอหมดเลยใช่ไหมครับอะมิเตอร์วัดเนี่ย C จะเจอหมดเลยเพราะนั้นเรามาดูกันว่าเจอหมดไหม ตั้งยากคุณหนึ่งนะครับอันนี้ชัดไหมเนะ พอดีผมมีกล้องที่เป็น wide screen จัดโหมด wide screen เห็นไหมครับ ถึง เสร็จแล้วก็มาวัดฝั่งนี้ เห็นไหมครับว่าถึงกัน นี่ก็ถึงเห็นไหมครับซึ่งมันเป็นลายเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มไหนมันช็อตเนี่ยมันจะช็อตถึงกันหมดทั้งบอร์ดเลย คลิปหน้าได้มาแยกลายอีกทีนึงว่าลายเป็น ชุดไหนของชุดไหน อันนี้เป็นสีเพราะนั้นเนี่ย วี สอง เนี่ยก็คือ capacitor ที่เป็น สีดำนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่สีดำเสมอไปนะเราจะต้องดูโค้ดเบอร์ด้วยโดยหลักแล้วเขาจะสกรีนไว้ยี่สิบห้า ถ้าเป็นสีแดงก็อาจจะสกรีนยี่สิบห้า นะครับ อันนี้จะเรียกเป็น วี สอง ทุกจุด บางคนบอกว่าเอาแล้วถ้ามันไม่มี C เลยจะดูไง อันนี้ไว้คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะรู้เลยว่าชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม แต่ละชุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้มีความรู้กันเผยแพร่กันต่อไป บางคนอาจจะยังไม่รู้ลึกถึงขนาดนี้ หรือบางคนรู้ไว้แล้วเพื่อที่จะไปต่อยอดหรือไปส่งต่อนะครับ บางคนรู้ไว้แต่ว่าซ่อมไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าเป็นอะไรครับ แต่ว่าอย่างน้อยเออได้รู้ไว้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวครับเมนบอร์ดพวกนี้เราศึกษา เราจะได้ระวังว่าโซนไหนที่มันสำคัญเราก็อย่าไปจับ อย่าไปแตะหรืออย่าไปโดนให้มันชำรุด โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับเพจโต๊ะช่างครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้ลงเรื่อยๆ อันนี้ผมจะถ่ายอันนี้ให้ชัดหน่อย เพื่อจะได้รู้ว่าที่เขียนเป็นอย่างไรบ้าง หลายคนอาจจะแคปไว้ก็ได้นะครับ ขอให้เครดิตไว้หน่อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับโต๊ะช่างครับ